สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานมีข่าวสารตัวเลขมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เลขดังจากปฏิทินวัดเขาช่องลมรุ้นรวยหนึ่งตุลาคมหกแปด ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายนกันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้ข่าวหวยหลายท่านต่างก็คงกำลังตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่ และสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางวันนี้เราก็มีแนวทางมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะโดยเป็นเลขเด็ดจากปฏิทินวัดเขาช่องลมที่ให้โชคบรรดาแฟนคลับมาแล้วหลายต่อหลายงวดนะคะ โดยเลขในปฏิทินวัดเขาช่องลมมองเห็นเป็นเลข สี่ ห้า สาม แปด หรือ สี่ สอง เก้า แปด สำหรับเพื่อนๆมองเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างก็คอมเมนต์มาได้นะคะหากคอหวยท่านใดชื่นชอบแนวทางจากปฏิทินวัดเขาช่องลมก็สามารถนำไปเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้นะคะอย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ